โอ้ยเหี้ย สัตว์ แต่ว่าทางนั้นมี อะ โว้ย เหี้ยเห็นนั้นไหม โอ้ โอ้โห น่ากลัวผีเด็กสัตว์ ทุกคน ทุกคนไม่กล้าเล่นอ่ะขอจอยได้ไหมได้จ้ะ อีเด็กเฮี้ยนี่เป็นไรอ่ะ อุ้ย น่ากลัวว่ะเฮ้ย ไปทางนี้แล้วกันเนาะ เฮ้ยมีที่แอบอยู่ห้องนี้โอเคโอเค แต่ว่าตอนที่เราเจอผีเราคงไม่มาวิ่งมาที่แอบเราคงวิ่งหนีอ่ะ เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยนั่นไงมาแล้วเฮ้ย เฮ้ย มันมันทำลายทุกอย่างเลยอ่ะ วิน่ากลัวนะ แต่เกลียดเสียงเดินมากเลยอ่ะ คือนายช่วยเดินแบบเบาๆได้ไหม นายเดินแล้วก็คิดว่าผีมา ขอเบาเสียงอะตอนเนี้ย เชี่ยน่ากลัว เฮ้ย เฮ้ย หุยทุกคนเราใช้กระจกวาร์ปทันว่ะ ตอนนี้กูอยู่ที่ไหนเนี่ย ฉันมีกระจกวาร์ป ทุกคนเรามาโผล่ที่นี่หรือเปล่าโอเค โอเคนะฮะ แล้วทำไมเวลามึงวิ่งมึงต้อง <laughs> อะไรอย่างงี้ด้วย ไม่เข้าใจนะคะไม่เข้าใจ อ้า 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 เฮ้ย เรากลัว มันไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อุ้ยน่ากลัวว่ะอุ้ยน่ากลัวจริงนะเนี่ยตอนนี้อ่านมายี่สิบหกนาทีแล้วเราจะเล่นไปเรื่อยๆนะฮะ แกล้งผีว่ะ แกล้งผีว่ะวันนี้ อ้า อ้า เพราะนี่คือเรามาเลยนี่ว่ะ เฮ้ยอะไร อย่าวิ่งมานะมึง อุ้ยมันเราล่อมันได้ อุ้ยเมียว พี่เมียว พี่เมียวจ๋า อ้า อ้าโอ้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 ยโอ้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 ยสัตว์น่ากลัวมาก นี่เรา save มาตรงไหนเนี่ย พี่น้องกลัวว่ะ ตอนนี้เราว้ามาจุดแอบแน่ๆว้าย อุ้ยน่ากลัว โอ้ my gosh พี่ เกมนี้ไม่ปกติแล้วอะเอาจริง <coughs> พี่ทำไงดี อ๋อ พี่เกียว เอ่อ จริงๆแล้วน้องเล่นเกมนั้นได้นะ เพราะว่า เอาพี่น้องมาอยู่ที่ไหนอะ พี่น้องว้ามาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ เฮ้ย Oh my gosh ห้องแจ็คพอตเลยเนี่ย เฮ้ย เกิน นี่มันมีห้องแบบนี้อยู่ด้วยเหรอเนี่ย Oh my gosh จริงๆอยากเห็นพี่เล่นเกมผีนะ น้องอยากดู reaction แบบว่า เฮ้ย ถ้าพี่เล่นพี่จะกรี๊ดหรือเปล่าอะไรเงี้ย ซึ่งพี่เชื่อน้องสิว่า แล้วทำไมพี่ไม่ถามเพื่อนพี่ล่ะครับผม เอาจริงอ่ะน้องอ่ะไม่มีเพื่อนเลย แล้วการที่แบบ เฮ้ยน้องกลัว ไปเถอะ อุ้ยเสียงน่ากลัวมากจริง ผมไม่รู้ โอ้ยพี่ เออ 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 พี่ พีท มันไปแล้วแหละมั้ง เฮ้ย เมื่อกี้มัน มันวิ่งผ่านทางนี้ไปเหรอ เชี่ย แสดงว่าเมื่อกี้มันก็ต้องวิ่งผ่านเราไปเลยดิ โอ้โหพี่ เอาจริงอ่ะน้องรอ Fatal Frame อยู่เพราะว่าเดือน อ่า เดือนหน้าจะมี Fatal Frame เวอร์ชัน พี ซี มาแล้วคือแบบ รอเล่นเลยเป็นเกมผีที่น่ากลัวนะฮะ แต่ว่าจริงๆน้องก็ชอบเกมผีนะพี่ มันก็ดูแบบ เนี่ยอย่างเกมเนี้ยเกมน่ากลัวของญี่ปุ่นน้องก็เอามาเล่นเพราะน้องชอบมาก จริงๆอยากลองให้พี่เปิดใจดูนะพี่เผื่อเผื่อพี่จะชอบ เพราะว่าเกมผีเนี่ยมัน สำหรับน้องอะคือมันโอเคมากเลย คือมันดีอะพี่เพราะว่าอะไรปะมันทำให้เราไม่ต้องเครียดไงพี่ แต่มันแต่พอเราเล่นอะมันทำให้เราลุ้นลุ้นว่า จะมีผีโผล่มาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง จริงๆแล้วพี่ไม่ต้องไป worry นะ เวลาพี่เล่นเกมผีอะให้ปล่อยใจแบบสบายๆอะไรอย่างเงี้ย เรานึกเรา มัน มัน มันทำให้เราไม่ต้องคิดอะไรอะคิดแต่แค่ในเกมอะ ผมกลัวเล่นไม่ได้ แต่ว่าจริงๆน้องก็กลัวนะ จริงๆน้องกลัวเกมนี้กะว่าจะไม่เล่นเพราะว่าเห็นหน้าปกมันน่ากลัวใช่ปะ แต่ว่าพอน้องเรามาเปิด มาเปิดใจเล่นดูอะ เห็นปะในเกมเนี้ย พี่ก็ฟังเสียง เห็นปะ นั่นไงมันอยู่หน้าห้องเห็นปะ ให้เราอยู่นิ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกิน คุณเห็นไหมเสียงสีแดงเห็นไหม เฮ้ย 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 เฮ้ยอะเฮ้ยอะเฮ้ยอะ พี่มันน่ากลัวเนาะ ผมกลัวครับเล่นไม่ได้ เนี่ยกลัวแต่ว่าชอบ ถ้าน้องแต่น้องไม่รู้ว่าเกมนี้มันจะจบตอนไหนอ่ะ คือเกมเนี้ย พี่ต้องเข้าใจว่าเวลาพี่จะเล่นใช่ปะ ให้พี่ ให้พี่แบบ ไอ้น้องจะบอกนะสำหรับถ้าสมมติพี่จะแบบโหลดไปโหลดเกมนี้ให้เพื่อนเล่นอะไรเงี้ย อ่าจริงๆพี่ก็ไม่ต้องเครียดเพราะมัน คือพี่เก็ตป่ะว่ามันมัน มันไม่ได้ยากอะพี่ เนี่ยอย่างเกมเนี้ยใช่ป่ะถ้าสมมติว่าน้องพี่ได้ยินเสียงเมื่อกี้ใช่ไหมเสียงตริงตริงให้พี่เนี่ยรีบวิ่งเข้าห้องเลย โอเคป่ะ อ่าก็คือพี่ต้องหาห้องสักห้องหนึ่งอะแล้วก็แอบมันอะ ซึ่งจริงแล้วมันต้องใช้สมาธิแหละ ฮ่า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 แต่ว่าน้องบอกพี่ไปพี่ก็คง พี่ก็ต้องอุ้ยเห็นไหมเสียงดังมาก ถ้ามันพี่ได้ยินเสียงอย่างนี้ใช่ปะ เห็นไหมพี่ต้องเงียบพี่ต้องนั่งเฉยๆ อันนี้น้องสอนพี่นะพี่นะ อ่าแล้วเล่นเกมผีเนี่ยใจเราจะต้องมุ่งมั่นคือเราจะต้องไม่กลัวคือเข้าใจว่าถ้าเรากลัวเรากลัวตั้งแต่ต้นเกมอะแล้วไงเราก็เล่นไม่ได้ ฟังเสียงฝีเท้าว่าผีมาหรือเปล่า แล้วพี่ก็วิ่งต่อไป ซึ่งเกมนี้มันน่าจะเล่นได้เรื่อยๆแหละมั้งไม่รู้สิ เนี่ยพี่ อ่าพี่ก็ต้องตะลอนไปทั่วราชอาณาจักรเนาะ เนี่ยหาไอ้เจ้าเนี่ยเก็บเนี่ย อ่าหาไอ้เจ้าอะไรนะไอ้เจ้า ตุ๊กตา เนี่ยพี่พี่ไม่ต้องเครียดเวลาพี่เล่นน่ะ ให้ปล่อยใจสบายสบายไปเดินมั่วๆไป เพราะว่าเกมเนี้ยถ้าพี่อ่ะถ้าพี่เครียดอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นทางที่เรามาเนาะ เออน่าจะเป็นทางที่เรามา อย่าไปเครียดว้ายไอ้ พอไอสัตว์ยอมแพ้ <laughs> ไม่ได้อ่ะ